เอกชนและภาครัฐนะครับ และวันนี้ครับงานของเราก็คืองานสุขใจผู้ให้ประโยชน์ยิ่งใหญ่ผู้รับได้จากสังคมคืนสู่สังคม
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านเจ้าของงานครับท่านประธานพิธีครับคุณสมานคุณากรไพบูลย์สิริครับ
ใหญ่ทุกท่านที่ผมเคารพนับถือและก็เพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ทุกท่านเราได้มาร่วมบุญขออานิสงส์แห่งผลบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ จงส่งผลบุญให้ทุกท่าน สิ่งใดที่ท่านคิดปรารถนา ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับขอบคุณครั่บ
หนึ ง สอง สามขอเชิญตอนนี้เป็นเปิดงานครับ
ต้องไหนถ่ายยกมือขึ้นนะครับครับให้กับจังหวัดน่าน เดี๋ยวท่านอยู่ต่อเลยนะครับคุณปภนะครับ เดี๋ยวท่าน กองทุนด้วยนะครับเดี๋ยวรบกวนท่านพลเอกพรพิพัฒน์ท่านกล่าวความรู้สึกในฐานะผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าภาพครั้งหนึ่งครับขอเชิญนะเขาไม่นะฮะ
เรียนพี่สมานครับเรียนท่านพิบูลสงวนพงศ์ท่านอดีตปลัดกระทรวงพลวัตปัจจัยให้พี่และครอบครัวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนของบริษัทด้วยครับขอขอบคุณมากครับ
ไพบูลย์สิริครับมาน้องเมย์ของเราครับคุณพันศิริคุณากรไพบูลย์สิริ สอนเป็นลำดับต่อไปครับ พิพัฒน์พิษณุโลกและพิพัฒน์แม่ฮ่องสอนครับท่านพิพัฒน์เอกภาพันธ์และครอบครัวได้ทำความดีในครั้งนี้นะครับ
เรียนท่านวิบูลย์สงวนพงศ์
ท่านทำ
ท่านอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยท่าน
ที่คุณสมานได้ดำเนินมา
ปลัดจังหวัดได้ดำเนินมาทั้งชีวิต ทั้งคุณเพียงเพ็ญและครอบครัวคุณากรไพบูลย์สิริจะส่งเสริมให้คุณสมานนะครับ ได้รุ่งเรืองร่มเย็นร่ำรวยสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านพิพัฒน์เอกภาพันธ์ครับเชิญ ขอเสียงปรบมือให้กับมูลนิธิศรีธรรมราชาด้วยนะครับ ในการที่คืนกำไรสู่สังคม มือดังๆให้กับการทำคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับสุขใจผู้ให้ประโยชน์ยิ่งใหญ่ผู้รับได้จากสังคมต้องคืนสู่สังคมนะครับวันนี้ยาวๆแล้วกันนะครับนี่คือพี่น้องชุมชนรอบๆเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์ของเราที่ ได้รับของที่ระลึกเป็นประจำทุกปีครับ
กราบเรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพพรให้พี่สมานและครอบครัวประสบแต่ความสุขความสำเร็จ มีความมั่งคั่งทั้งด้านจิตใจฐานะและก็ความดีงามขอให้เฮงเฮงเจริญเจริญรวยรวยและทำความดีให้กับประเทศชาติ ไปอีกชั่วกาลนานครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับท่านเลยครับเลยครับเชิญครับ ขอบคุณครับ ที่นั่งฝั่งของทีมด้วย ที่ตัวสูงก็อยู่ด้านหลังได้ ขึ้นนะครับ ปล่อยรถไปที่จังหวัดน่านพร้อม1 2 3ดีครับมอบ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
แตะน้อย
เอาคนที่เขาไหวก็ไม่เป็นไรขอแล้วเลย
มาตั้งแต่เจริญนะคะ
สู้แดดสายอยู่แป๊บนึง